ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่เหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่ง จากที่มิใช่ฝั่ง อิทธิบาทสี่เป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และประธานสังขาร เจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยวิริยะสมาธิ และประธานสังขาร เจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยจิตตสมาธิ และประธานสังขาร เจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิ และประธานสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่เหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่ง จากที่มิใช่ฝั่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่ อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเบื่อแล้ว ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่า เบื่ออริยมรรคเครื่องให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อิทธิบาทสี่ อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว ชนเหล่านั้นชื่อว่าปรารภอริยมรรค เครื่องให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อิทธิบาทสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาท ประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท ประกอบด้วยวิริยะสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท ประกอบด้วยจิตตสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท ประกอบด้วยวิมังสาสมาธิ และประธานสังขาร อิทธิบาทสี่เหล่านี้ อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเบื่อแล้ว ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่า เบื่ออริยมรรค ที่ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อิทธิบาทสี่เหล่านี้ อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว ชนเหล่านั้นชื่อว่าปรารภอริยมรรค ที่ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ